สวัสดีครับ ก็ จะติวเรื่องเขื่อนแรงโน้มถ่วง gravity wall นะครับ และก็คือเขื่อนแรงโน้มถ่วงก็คือเขื่อนที่ใช้น้ำหนักของตัวมันเองนะครับ ในการถ่วงการต้านของลำน้ำ ที่อยู่กักเก็บหรือว่าอยู่ท้ายน้ำนะครับ ก็คือเราจะพูดถึงหลักการในการมองก่อนว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนแล้วเราค่อยไปทำการคำนวณแล้วตอนหลังเราจะพูดถึงเรื่อง Excel นะเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นส่วนๆหมายถึงว่า ส่วนแรกเราจะในคลิปแรกเนี่ยเราจะพูดถึง concept ในการทำโจทย์ก่อนว่าต้องทำยังไงบ้าง แล้วอันที่2ก็จะทยอยเข้าไปเรื่องของวิธีการต้องทำยังไง แล้วอันที่3ก็คือจะใช้ Excel ยังไงที่เรา สร้างขึ้นมาเนาะ อ่ะ concept เริ่มเลยก็คือว่า เขื่อนเนี่ย จะมีลักษณะของด้านเหนือน้ำนะครับ ก็คือตรงนี้เป็น upstream นะถ้าผมจำไม่ผิด ผมใช้คำไม่อาจจะไม่ถูกก็คือด้านเหนือด้านน้ำด้านเหนือน้ำนะครับ ด้านที่กักเก็บอ่ะแล้วก็ด้านที่เขาจะปล่อยลง สู่ลำราง ที่จะเอาไปใช้ต่อก็ด้านท้ายน้ำเนาะ downstream หรือว่า tail แล้วก็เขาจะใช้ศัพท์อะไรก็แล้วแต่นี่คือท้ายน้ำเนาะ นี่ฝั่งนี้เนาะ ทีนี้ คือหลักการก็คือว่าเราจะต้องหาแรงที่มากระทำกับตัวเขื่อนเนี่ยตัวเขื่อนคือสีดำๆเนี่ย ไอ้พื้นใต้เขื่อนก็คือดินตรงนี้เนาะแล้วก็สีฟ้าๆนี่คือระดับน้ำใช่ไหมสัญลักษณ์ที่มันเป็นเรือใบเนี่ยส่วนสัญลักษณ์ที่มันเป็นดินสีส้มๆเนี่ยมันคืออะไรมันคือจุด dead storage ก็คือจุดที่ตะกอนมันตกลงไปทับถม มันก็จะมีน้ำหนักกระทำด้านข้างกับผนังเขื่อนคล้ายๆกำแพงกันดินนะครับ หลักการก็คือว่าเราจะต้องหาแรง ทั้งหมด ในแนวแกนแนวดิ่งและแนวนอนที่กระทำกับตัวเขื่อน ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ หนึ่ง หาขนาดแรง ผมเคยทำชีตไปแล้วเนาะลองไปดูชีตทีนึง ในแนวดิ่ง แรงอย่าเพิ่งนะแบ่งย่อยเป็น1หาขนาดแรงแรงก็จะมี1แรง vertical เนาะ เขียนไม่ค่อยสวยเนาะแรงในแนวดิ่งเพราะปากกามันไม่ได้ มันก็พวก iPad เนาะ ในแนวดิ่งเนาะ vertical เนาะผมเขียนย่อไปแล้วกัน2แรง ถ้าเต็มก็คือแรงกระทำเนาะ ในแนวราบ แรงกระทำต่อเขื่อนในแนวราบ แนวราบ แนวราบ ก็คือ H นะครับ horizontal นะ เมื่อเราหาขนาดแรงได้แล้วเราก็จะ หา ระยะอาร์ม หาขนาดแล้ว2หา ตำแหน่ง ตำแหน่ง นะครับ ที่ แรง แต่ละแกน กระทำ นะเทียบ กับ จุดหมุน กับจุดหมุน ก็คือหา arm ของมันนั่นเองนะครับ หา arm ของมันนั่นเองโดยมันจะสัมพันธ์กับว่าแรงแต่ละส่วนที่เราหาเนี่ยจุด centroid มันอยู่ที่ไหน นะครับ centroid ที่ไหนเทียบกับเขื่อน อันหนึ่งหาขนาด2หาตำแหน่ง นะครับเทียบกับจุดหมุนเดี๋ยวอธิบายจุดหมุนต่อ เรารู้แล้ว concept มันก็คือ1หาขนาด2หา อะไรนะ หาตำแหน่งหรือหาระยะ arm ของมันนั่นเองทีนี้จุดหมุนของมันเนี่ยมันจะอยู่ที่บริเวณ toe นะครับ เดี๋ยวสักครู่เสียงดังหน่อยพอดีแป๊บนะ เรามาอธิบายว่าจุดหมุนมันตรงไหนเนาะจุดหมุนของแรง ก็คือถ้าเราดูจากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำด้านเหนือน้ำเนี่ยด้าน upstream เนี่ยมันก็จะแบบว่า มีน้ำที่ระดับสูงกว่าใช่ไหมครับมันก็จะต้องไหลมาทำกับเขื่อนได้เยอะกว่าน้ำที่อยู่ด้านท้ายน้ำนะครับ อันนี้เราจะพิจารณาเป็น static กันนะครับต่อให้น้ำมันไหลมันก็ต้องพิจารณาเป็น static ก่อนว่าแรงกระทำมันจะเป็นยังไงมันก็จะมีแรงกระทำของน้ำตัวนี้เนาะ วิ่งกระทำกับเขื่อนส่วนน้ำท้ายน้ำมันก็จะมีแรงกระทำ แบบนี้นะครับ ก็คือจะเห็นว่าปริมาณน้ำที่เยอะกว่าก็ย่อมมีแรงเยอะกว่าใช่ไหมครับดินมันก็มีแรงกระทำดินมันก็มีแรงกระทำด้านข้างเหมือนกันมันก็มีแรงกระทำส่งเสริมกันไปอย่างนี้ ดังนั้นถ้าเรามาพิจารณาแบบนี้มันก็จะทำให้เขื่อนอ่ะมันพลิก ไปทางประมาณนี้ นะครับ มันก็จะพยายาม โดนเอ็นไปทางนี้ถูกไหม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เขื่อนก็จะโดนพลิกประมาณนี้ ฉะนั้นจุดหมุนก็ต้องเป็นตรงนี้อันนี้เขาเรียกจุดโทนะครับ TOE โทก็คือลักษณะเหมือนกับ เท้าเรา อย่างนี้ อันนี้คือโท อันนี้คือฮิลส้นเท้า มันก็จะเอ็นไป หัวขมำไปทางตามเข็มนาฬิกาเกิดโมเมนต์ จริงๆแล้วต้องเขียนว่าโมเมนต์มันรอบจุด toe เนาะผมเขียนผิด ก็ต้องไปทางนี้ถูกไหมครับ นี่คือจุดหมุนแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันต้องหมุนที่จุดนี้ ทีนี้ เมื่อกี้เราหาตำแหน่งใช่ไหมครับเราจะหาตำแหน่งของแรงกระทำแต่ละจุดทีนี้เราก็ต้องมาหาว่าระยะที่ แรงแต่ละแรงมันกระทำที่จุดไหนเพื่อจะเอาจุดนั้นเทียบกับ toe แล้วจะได้ระยะออกมาก็คือตำแหน่งของแรงเทียบกับจุด toe นั่นเอง หรือ moment arm พูดง่ายๆนะครับ ทีนี้แรงมันจะกระทำตรงไหนบ้างนะครับเมื่อกี้แบ่งเป็นแรงแนวตั้งแนวดิ่งแล้วนะ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนแป๊บนึงนะครับ มาต่อนะครับพอดีเมื่อกี้ละนิดนึงก็ ก็ พอเรารู้แล้วว่าให้จุดหมุนมันจุดนี้ใช่ไหมครับเราก็จะต้องมาหา centroid ของแต่ละแรงอ่ะมันทำตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจากภาพนี้นะครับ จากภาพนี้ เราพิจารณาแรงในแนวดิ่งผมอธิบายไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรื่องสูตรจะว่ากันนะ อธิบาย ไปก่อน ตัวเขื่อนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีรูปทรงเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมครับวิธีการทำก็คือถ้าเราไปคิดสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเราต้องหา centroid ที่มันค่อนข้างจะยุ่งยากวิธีการที่ง่ายสุดคือเราต้องแบ่งให้มันเป็นรูปพื้นฐานที่เราหา centroid ได้ง่ายก็คือรูปสี่เหลี่ยมกับรูปสามเหลี่ยมนะครับ ทีนี้รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็จะตรงนี้ผมตีว่าเป็นเส้นปะนะเดี๋ยวผม ก็คือผมจะแบ่งให้เขื่อนอ่ะมัน เป็นรูปพื้นฐานที่เราสามารถหา centroid ได้ง่าย นะครับ ก็คือตรงนี้ผมแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ถ้าในกรณี เขื่อนมันเป็นลักษณะ เป็นลักษณะแบบนี้นะสมมุติว่าเขื่อนมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็แล้วนี้เป็นฐานเขื่อนเนาะ เราก็ควรจะแบ่งเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ สามส่วนเพราะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเพื่ออะไรเพื่อเราหา centroid ได้ง่าย เพราะว่าถ้าเราเอารูปที่มันเป็นลักษณะไม่เข้าพื้นฐานเนี่ยเราจะต้องมาทำการหา centroid มันก็จะมี step ที่ค่อนข้างจะยากขึ้นมานิดนึงแต่แล้วมันเสียเวลาด้วยเราก็พิจารณาเป็นรูปง่ายๆของเราคือรูปสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม ทีนี้ ต่อไป เรารู้แล้วว่าสี่เหลี่ยมเนี่ย ถ้าเราจะหา ระยะหรือตำแหน่ง moment arm นะครับเราก็รู้ว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยแรงมันกระทำพิจารณา แรงกระทำแนวดิ่งนะครับจับคู่ กับ แกน x นะครับแรง Fy ทุกค่าเลยจับคู่กับแกน x นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ต้องรู้ว่าตรงนี้มันคือ ผมให้เป็น b แล้วกันนะครับอ่ะ เขียนล้นไปล้นกรอบ เป็น b แล้วกันนะครับฉะนั้น centroid ก็ต้องทำที่ระยะ b ส่วน2ถูกไหมครับตรงนี้ตรงนี้ระยะนี้เป็น b ส่วน2ฉะนั้นระยะ x ทั้งหมดมันก็ x ของตัวแรงผมให้ตรงนี้เป็น w1 นะครับ ก็คือแรงของก้อนเขื่อนที่เราแบ่งมาเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็น w1 ฉะนั้นระยะตรงนี้ก็เป็น b ส่วน2แล้วก็ไปบวกกับความสูงของสามเหลี่ยมเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่แหละ โจทย์จะกำหนดมาว่าฐานมันกว้างโดยรวมเท่าไหร่สมมติขวานกว้างโดยรวมสมมติยกตัวเลขมาเป็น20นะครับแล้วตรงนี้ไปเป็น7ฉะนั้นอันนี้13 ถามระยะของ W เนี่ยมี arm เท่าไหร่นะครับระยะ arm ก็คือ W1 จะมี arm หรือระยะ x ก็ได้นะเราจะพูด x อะไรก็ได้ x 1ก็ได้อ่ะ x 1เพราะมันเป็น w 1ใช่ไหมนั้น x 1ของเราอ่ะมันจะต้องเท่ากับ อะไรจะแล้ว x 1ก็ต้องเท่ากับ13ใช่ไหมครับ คือเนี่ย13แล้วไปบวก7แต่เรา7หาร2เนาะเพราะว่ามันเป็น7คือ b ใช่ครึ่งหนึ่งก็คือ เท่าไหร่ 3.5 เนี่ยก็บวกกันก็ได้ arm แล้วนะครับลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเราบอกว่า ถ้าเราไม่แบ่งเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันก็จะเกิดการหา centroid ที่ค่อนข้างยุ่งยาก หาได้ไหมหาได้แต่มันยุ่งยากเราแบ่งง่ายกว่านะครับ ส่วนไอตัวสามเหลี่ยมอ่ะ สามเหลี่ยมก็เหมือนกัน นะครับ สามเหลี่ยมเนี่ยก็ เรารู้แล้วว่า centroid ของสามเหลี่ยมเนี่ยกระทำที่ระยะ1/3จากมุมฉากนะครับ ถ้านั้นถ้าจากจุดโทมันไม่ใช่มุมฉากมันเป็นมุมแหลมฉะนั้นก็ต้องเป็นระยะ2/3นะครับ ตรงนี้คือ2/3ตรงนี้คือ1/3ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเขียน1/3เนาะ ทีนี้มันยาวเท่าไหร่เมื่อกี้ทั้งหมด20แล้วอันนี้เอาไป7 13ก็เอา ถ้าเราอยากรู้ระยะนี้ถูกไหมครับ เราก็เอา20คูณกับ2/3ก็3 6 18ก็13กว่านะครับประมาณ 13.33 ผมไม่แน่ใจกดเครื่องเลขนะ ก็ประมาณนี้หลักการประมาณนี้นะครับ อันนี้มันก็จะมี W1 W2 นะครับ W1 รูปเอารูปนี้เลยนะครับ W1 W2 เดี๋ยวขนาดค่อยว่ากันเราดูวิธีการหาตำแหน่งแรงก่อนอันเมื่อกี้1/3ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น W2 เรารู้ว่ามีแรงแนวดิ่ง2แรงแล้วจากน้ำหนักเขื่อนเองนะครับต่อไปน้ำหนักน้ำนะครับเดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปอีกนิดนึงเพราะว่าเขียนยาก ซูมเข้าไปเยอะๆก็จะไปพิจารณาน้ำหนักแนวดิ่งตัวอื่นบ้าง ใช้ยากเหมือนกันนะนี่ แล้วกดซูมเข้าไป โอเค นี่นะครับเดี๋ยวผมลบ ไอ้โทเท้านี่ออกไปก่อนนะครับ เราก็มาดู น้ำหนักของน้ำบ้างน้ำเมื่อกี้ที่ผมเขียนนี่แรงกระทำด้านข้างนี่พิจารณาแนวดิ่งเนาะครับ แรงกระทำในแนวดิ่งเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับโทรศัพท์เข้ามา มาต่อนะครับก็คือเราจะต่อไปเราก็จะพิจารณาแรงในแนวดิ่งที่เหลือนะครับ แรงในแนวดิ่งที่เราพิจารณาไปแล้วคือแรงในแนวดิ่งของน้ำหนักเขื่อนเองนะครับ ต่อไปเราจะดูแรงในแนวดิ่งที่กระทำอีกก็คือจะมีนี่อันนี้ก็จะมีน้ำถูกไหมครับถ้าเรา มองเข้าไปเราก็ตัด เส้นนี้มาเลยนะครับน้ำที่อยู่ตรง ตรงบริเวณที่กระทำกับ เขื่อนที่มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยมเนี่ย เราจะได้น้ำเห็นตรงนี้ น้ำมันก็จะกระทำ น้ำหนักของน้ำก็ทำไปกับเขื่อนอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ยลงมาอย่างนี้ใช่ไหมลูกศรมันใหญ่ไปนิดนึง น้ำ นี่ เห็นภาพไหมนี่ มองเข้าใจไหมครับ <laughs> มันล้นไปอ่ะคือรูปมันเล็กนิดนึงเดี๋ยว นี่ โอเค นี่ผมจะวาดลูกศร เนี่ยน้ำตรงนี้มันก็ทำกับผิวเขื่อนดำๆเนี่ย ประมาณนี้ก็ทำอย่างนี้นะ ทีนี้ผม ก็จะเอายกตัวนี้มาวาด free body ใหม่เนาะ เพื่อให้เข้าใจ เราก็จะเอา เราจะเอาก้อนนี้ มาวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ วาดสามเหลี่ยมนี้อย่างนี้เนาะ ครับ จากนั้น centroid ที่มันกระทำอยู่อ่ะ มันก็ต้องกระทำที่1/3จากมุมฉากใช่ไหมครับ กระทำประมาณนี้ นะครับ เราก็รู้แล้ว1/3ของมุมฉากฉะนั้น ตรงจุดนี้เป็นจุดโทใช่ไหมครับดูรูปใหญ่แล้วประกอบกับรูปเล็กตรงนี้เป็นจุดโทใช่ไหมครับ นั้น moment arm ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ เท่ากับเศษ1/3ของระยะทั้งหมดนี้ถูกไหมครับ เมื่อให้ตรงนี้เป็น x 4แล้วกัน เพราะตรงนี้มันเป็น w 4เนาะ เอ้ย3สิโทษที3 3 3 3นะครับ3 3ก็ต้องเป็น x 3 x 3นะครับ เราก็ได้ค่าเราก็ได้ความยาวแล้วสมมติตรงนี้เรารู้ได้ไหม เราก็รู้ได้จากการทำสามเหลี่ยมคล้ายเทียบกับ ความยาวเขื่อนนะครับ สามเหลี่ยมคล้ายก็เดี๋ยว ไว้ว่ากันเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากก็เทียบด้านอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณรู้ตรงนี้นะ สมมติตรงนี้คุณรู้ว่ามันเท่าไหร่เมื่อกี้ทั้งหมดที่20ใช่ไหมอันนี้7เนาะ อันนี้ทั้งหมดคือ20อันนี้7อันนี้ก็13ใช่ไหมครับ สามเหลี่ยมคล้ายมันก็ 13กับตรงนี้ อันนี้เราอยากจะรู้ว่าเท่าไหร่ x นี่ ใช่ไหมครับสูงสมมติว่านี่สูงกำหนดมา5แล้วกัน5ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้สูงถึงเขื่อนนี่สมมติผมกำหนดให้ เป็น20แล้วกัน มันก็ เทียบกัน x ส่วน5ก็ได้ จะ x ส่วน5ก็ได้นะหรือว่า x ส่วน13ก็ได้หมดละ เทียบให้มันเป็นสัดส่วนเดียวกันนะครับ x ส่วน5ใช่ไหมครับ x คือนอน5คือตั้งฉะนั้น13ก็ตั้ง13ก็นอน แนวนอนเนี่ยระยะแนวนอนของสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ส่วนที่20คือแนวตั้งนะครับแล้วคุณก็ได้ x มา อันนี้เทียบมันจากตัวอย่างธรรมดาก็คือต้องมองรูป free body ให้เป็นแค่นั้นเองก็ได้ระยะ x มาแล้วแล้ว x ไปคูณกับเศษ1ส่วน3เป็นตำแหน่ง centroid ที่เทียบกับจุดโท ทำเนี่ยจุดเนี่ยโอเคนะ อันนี้ก็จะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเราก็จะหมดแรงในแนวดิ่งแล้ว นะครับหมดแรงในแนวดิ่ง ตรงนี้จะลบไม่ออกนี่จะมีปัญหานี่ โปรแกรมมันเป็นโปรแกรมไม่ใช่ตัวฟูนะครับ ทีนี้ต่อไปแรงในแนวราบนะครับแรงในแนวราบก็จะมีแรงของน้ำนะครับแรงของน้ำ อธิบายทฤษฎีนิดนึงแรงของน้ำกับแรงของดินเหมือนกันเลยแรงกระทำด้านข้างก็จะมีอยู่3ตัวนะครับ มันก็จะมีนี่ นะครับ แรงกระทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็แรงนี้ แล้วก็ที่มันเป็นของดินเนี่ยอย่างเงี้ยรูปเนี้ยนะครับ3ตัวนี้ทีนี้ เดี๋ยวขนาดเขาไปว่ากันนะขนาดของแรงคือให้ไปเข้าสูตรเอาส่วนทิศทางเขาเรียกว่าอะไร ตำแหน่งของมันนะครับตำแหน่งของมันก็จะอยู่ที่ h ส่วน3นะครับมันเป็นเส้นแรงสามเหลี่ยม จริงๆมันเป็นแรงสามเหลี่ยมถูกไหมแรงน้ำแรงกระทำของน้ำมันจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ เหมือน project เข้ากับตัวเขื่อน ถ้าเราจะวาดให้เข้าใจเข้าไปอีกก็วาดสามมิติเลยนะครับ สมมุติว่าเรามองไอ้ นี่นะเรามอง น้ำ ไอ้ตรงนี้แรง FH 1 A1 อันนี้เป็น FH 2นะครับ แล้วเราก็จะมันเป็นลักษณะ project เข้าไปใน เขื่อน สมมติว่าเขื่อน FS หายไปละไม่เป็นไรนะอันนี้เป็น FS 1กด back ไม่ได้เลยโปรแกรมนี้นะครับ FS 2นะ มลวัตเขื่อน เป็นกำแพงเขื่อน ว่าเป็น TD เป็น ISO จะได้เห็นครับเข้าใจก็อย่างนี้ใช่ ประมาณนี้ ตัวเขื่อน อันนี้คือด้าน HS1 เนาะ ตัวเขื่อน ตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ น้ำเนี่ยมันก็จะพุ่ง น้ำมันก็จะพุ่ง โปรเจกต์เข้าไป ทำกับผนังเขื่อนตลอดเลย ทั่วนะครับ แต่ว่าเวลาเขาคิด แรงที่มันก็ต้องหาตำแหน่งของมัน ถูกไหมเขาก็จะหาตำแหน่งของมันตำแหน่งของมันก็คือ เส้นแรงมันก็จะเป็นแบบว่าสามเหลี่ยมอย่างนี้ นะครับ พื้นฐานที่เรียนในชลศาสตร์ จะเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมถูกไหม ไอ้ดินก็เป็นสามเหลี่ยมถูกไหม เนี่ย ดินมันก็จะเป็นถ้าซูมให้นี่ออกเขียนมาเขียนนอกเนาะเล็กไปเนี่ยมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ย แล้วมันก็จะแทน ที่ระยะ1/3จากพื้น ขึ้นมาอย่างนี้ น้ำก็เหมือนกันก็แทนที่ระยะ1/3คือจุด centroid อะแหละเอาพูดง่ายๆเห็นไหม1/3จากมุมฉากมันก็คือ centroid ของแรงนั่นแหละอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมแรงมันเป็นสามเหลี่ยม นะครับอันนี้ก็แรงก็เป็นสามเหลี่ยมก็เซน1/3ก็มีแค่นี้ นะครับตำแหน่งมีแค่นี้ ก็เดี๋ยวตัดนานละ20นาทีขอตัดคลิปก่อน จะได้ไม่นานเกินไป concept คร่าวๆเบื้องต้นก็คือหาขนาด หาตำแหน่งเพื่อหา moment arm ก่อนนะครับ